ขอโทษนะคะ ขอโทษนะ ขอถามทางหน่อย ความสำเร็จไปทางไหนเหรอคะ อ๋อ คุณขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องย้อนกลับเลย จะเจอถนนคนดูถูก และผ่านแยกล้มเหลว เลี้ยวเข้าซอยลิบหลี่ ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ลอดอุโมงค์ผิดหวังก่อนนะ แล้วให้เลี้ยวขวาตรงสี่แยกท้อแท้ ขี่ยาวๆไปเลย ขับไปเรื่อยๆเลย ตามถนนอุปสรรค แล้วจะเจอคลองถอดใจ ข้ามสะพานล้มลุกคลุกคลาน ขับไปอีกนิดนึงนะคะ อีกไม่กี่อึดใจ ก็จะถึงทางแห่งความสำเร็จแล้วนะ ในระหว่างทางอย่าลืมจงทำในสิ่งที่ใจรัก แล้วก็มีความมุ่งมั่นทุ่มเทให้มันนะคะ อย่าลืมจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งสิ่งนั้นด้วย แล้วก็ทบทวนในสิ่งที่ตัวเองทำระหว่างทางพวกนี้อย่าลืมสี่ข้อนี้ให้ดีนะคะ แล้วยังไงอ่ะ ก็จะถึงทางแห่งความสำเร็จแน่นอนค่ะ สู้ๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ